สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ นี่เด็ดเถาหนึ่งเก่า
<laughs> โอ้งามเนาะ
ใหญ่พร้อม
ครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เดินทางไปหนองคายเลยครับผม
ค่ะ
ครับช่วงระหว่างเดินทางก็มีแนวทางตัวเลขมาฝากพี่น้อง FC เป็นเลขล่างครับ
ค่ะ
หลักสิบล่างครับน้ำเชื่อได้ข้อมูลมาครับผม
หลักสิบล่างเดินดีนะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หลักสิบล่างเดินดีนู๋น้ำทิพย์
แม่น
โอ้เลขสามตัวมาหนึ่งตัวสามตัวกอดข้อกันมา
ครับ
อันนี้เป็นหวยไทยเด้อค่ะท่านผู้ชม หวยลาวเพิ่นนี่ ขอเว้าเรียงหวยลาวจักหน่อยเนาะ
ครับ
เดินดีบ่เถาะ
เดินดีมากเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องที่ติดตามทางน้ำเชียร์พารวยก็สิเห็น
ค่ะ ค่ะ
ผลงานของเพิ่น
เข้าทุกงวดค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียนำเสนอของเพิ่นก็คือ5-6งวดติดกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นหวยไทยเด้อค่ะ เขาคือจังตามที่ FC เห็นนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะน้ำเชียเพิ่งเห็นน้ำเพิ่นสองงวดแล้ว
ครับผม
หลักสิบล่างดิเถ่า
แม่น
หลักสิบล่าง
หลักสิบล่างว่าหัน
ค่ะ
เข้า8เด้อครับผม
เข้า
87ครับ
87
เดี๋ยวมีของเก่าให้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
ข้อมูล
สถิติเก่าเพิ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชมฝนเศร้าตกไปค่ะ
ก็สิไข้แน่แล้วเนาะพี่น้อง FC ครับผม
มื้อนี้เก้ามาเชียร์ว่าฝนสิมา4 โมงแลงพุ่นเด้อค่ะ
4 โมงแลงครับผมช่วงเย็นก็อาจจะมีเนี่ยหรือว่าอาจจะคาดเคลื่อนครับผม อาจจะคาดเคลื่อนเอาแนวทางตัวเลขหลักสิบล่างครับ
ค่ะ
นู๋น้ำทิพย์สามตัวมาหนึ่งตัวเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะ เอาขอบคุณแนวทาง FC ใจดีสิส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณแนวทางตัวเลขของนู๋น้ำเนาะ
ครับ
ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม เอาครับพี่น้องครับผม
เดี๋ยวเราเบิ่งตัวจริงเนาะ
เห็นต้นฉบับเพิ่นได้อครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดได้หลักสิบล่างเห็นไหมครับ ล่าสุด 480 เข้า 87 ครับผม
เท่าค่อยเสียอยู่ดิ
ฮะ
น้ำเสียเสียอยู่ดิค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าอีหยังตอนนี้หวยขามโค้งเพิ่นดังมาก
แม่น
เพิ่นเข้ามาน้ำเชียกับเก่ามาเชียเอาลงหาหกงวดแล้วเนาะเฒ่า
แม่น
ข้ามโค้งเพิ่นจะได้คือจังเลขหลักสิบล่างนี่แหละเนาะ
ครับสามตัว
ค่ะ
ตั้งแต่ก็กอดข้อกันมา
วาดเขาดีอีหลีอันนี้เลขไทยเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
ไว้ว่าหัน 480 เข้า8หลักสิบคือ 87 นี่ครับผมต้นฉบับ 591 ครับผมหลักสิบล่าง นู๋น้ำทิพย์นี่ครับผมผลงานของคน
เท่า
หืม
ขอยเห็นเก้ากับหนึ่งข่อยก็ดีใจแล้ว
16 <laughs> เอา นี่ครับผมมาเบิ่งตัวใหญ่นี่เอาเข้ามาเชียร์
ค่ะ 16ระวัง17เด้อล่ะ
ยกกอดข้อกัน19นี่แล้วพี่น้อง เอา เลขติดล่างเป็นหลักสิบแล้วครับผมที่เบิ่งตามข้อมูลสถิติบางหันแล้วครับ16พฤศจิกายน68เป็นเลขของนู๋น้ำทิพย์591ครับผม591มีหลักหน่วยแม่นกับมาประกบใส่หรือว่าจะไปเบิ่ง
ค่ะ
หลักหน่วยเดินดีของแอดรัชนกที่เขามาเชียร์ลงไปครับ591ครับ
รัชนกกับนู๋น้ำตอนนี้เพิ่นก็เดินดีเด้อค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้
แม่น
ค่ะ
ถ้า
มีช่วงเข้าช่วงหลุดแล้วเนาะ
ครับผม รู้สึกว่าถ้าหลัก หน่วยเพิ่นถ้าจำบ่ผิดน่าจะมี064ได้ครับพี่น้อง ของแอดรัชนก
ค่ะ
ครับ เพราะว่าลงไปแล้ว นี่ครับผมเต็มๆหลักสิบล่างครับ
ค่ะ
นู๋น้ำทิพย์เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม เอามาฝากพี่น้อง FC
เอาหนึ่งนี่ก็ คันหนึ่งมานี่ก็16 17เด้อค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผม
17นี่เอามาแต่ไสรู้บ่เฒ่า บ้านเฮาหั่นแหม
อ๋อ
นั่น
มี ผู้เพิ่นเสียชีวิตเนาะ
งวดที่87ให้78ก็เฒ่า
87
เต็มๆแม่นบ่
เต็มๆเพิ่นเสียชีวิตอายุเพิ่น87ปี
ค่ะ เสียก่อนเลขออกอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะบัดนี้พ่อเลข87กับ89ออกเนาะ
ครับ
มา ล่าสุดนี่ค่ะในงวดนี้เลยค่ะเพิ่นเสีย อายุเพิ่น71ปีเนาะ
แม่น เพิ่งจะไปส่งสการบาง
หมู่บ้านนี่ค่ะ71ปีค่ะท่านผู้ชม
71ปี
บ่แน่เด้อค่ะ
1771กับน้ำ
ค่ะ
เนี่ยครับผม เลขล่างครับผมนู๋น้ำทิพย์
หรือว่าสิ
591
91 19
โบแน่คือกัน
นี่
19 16สิ
กลับหัวเนาะ
ครับ19ที่พอความฝันน้ำเสียนแล้ว
น้ำเชียร์ได้หมดกับ FC
ครับ พศดาราเพิ่นพศเกิดเพิ่น เอาครับผมนี่แหละครับ เอามาฝากพี่น้อง FC
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ591ค่ะ
ครับ591
นี่ค่ะท่านผู้ชม
591
591ระวังกอดข้อกันเด้อค่ะท่านผู้ชม9119เนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าหานี่บ่เว้าถึงดอกค่ะท่านผู้ชมมันสิมาอีก
หายไปโดนเลยดิ
บ่แม่นเด้อเฒ่า8บวก7ได้15
โอ้ ดับไปแล้ว
คือสิบ่
เฮ็ดเส้น
เฮ็ดเส้นรอบสองดอกบ่เคยต่อเนื่องเนาะเฒ่า
ครับ
งวดว่าหันนี่เฮ็ดเส้น7มา
แม่นอยู่
7มาค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ย่านเลขออกโตเก่าอีกอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมโตเก่าก็สิเป็น1661นี่ล่ะ
ตัวเก่าเนาะ19ออกไปเนาะ
ต้องไปเบิ่งข้อมูล
91ที่รู้ๆพี่กายออกดูนี่ครับ
ค่ะ
91 เอา นี่แหละครับพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม เป็นแนวทางเบิ่งเลขล่าง 9มาเชียร์กะลงไปหลักหน่วยล่างของแอดรัชนก เอามาเทียบใส่เบิ่งก็ได้ครับผม ครับ เทียบใส่เบิ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าหลักสิบเพิ่นเดินดี งวดนี้นำเสนอเด้อครับผม เป็นงวดแรกครับ แต่ว่าน้ำเชียร์เห็นมาแล้วสองงวดครับผม
ค่ะ
ครับ
สองงวด ถ้าเอฟซีสนใจข้ามโขงกะไปน้ำเชียร์พารวยเด้อค่ะของแอด
ครับ
ของหนูน้ำ
แม่น
ค่ะ
เพิ่นมีข้ามโขงแม่นๆ ล่างคือกัน
ค่ะ
ครับ สุดยอดคือกัน
อย่าลายตาเด้อค่ะท่านผู้ชม ได้มาก็เลยพากันอัดอยู่เทิงรถเนาะ
ครับผม
ได้ยินเสียงบ่ค่ะ
เอา อีกหลายๆ เซียนครับพี่น้องเนาะ ครับ แจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งเด้อครับผม
พ่อภูทอก
ภูทอกครับผม
โทรไปก็บ่รับสายเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ จักเพิ่นเป็นหยังนะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ หรือว่าตอนอันงวดว่าหันพ่อบ่อยู่ดีสำบายไหมเฒ่า
แม่นแม่น
ค่ะ
เพิ่นบ่สำบายแล้วก็เพิ่นบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำครับผม
ค่ะ แต่ว่าถ้าพ่อได้ยินคลิปนี้แล้ว พ่อโทรหาน้ำเชียร์กับ9มาเชียร์แหน่เด้อค่ะ
ครับ
ให้ได้รู้ข่าวแหน่ว่าเป็นจั่งใด หรือว่าพ่อเพิ่นเข้าโรงพยาบาลอีก
แม่นแม่น
ค่ะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเว้าให้ฟัง
ช่วงนั้นเพิ่นบ่ทัน
เพิ่นเข้าโรงพยาบาลค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าหลายมื้อค่ะ
ครับ
เที่ยพ่อเพิ่นบ่อยู่ดีสำบายอีกค่ะ
แม่น
อันนี้เฮาก็บ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้พ่อโทรคืนได้เด้อครับผม ถ้าเห็นเบอร์โทรไปหาครับ
หรือว่าพ่อไปไสไปจั่งใดค่ะ เอฟซีเพิ่นก็ไลน์มาทุกมื้อแหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เพิ่นก็อยากให้แจ้งข่าวว่าเพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใด อยากได้แนวทางของพ่อภูทอก เพราะว่าวันพระผ่านมาหลายมื้อแล้ว
แม่น วันพระใหญ่
ค่ะ เพิ่นเคยได้นำเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเลยถามหา
ครับ
ค่ะ เอา ถ้าพ่อได้ยินเสียงน้ำเชียร์กับ9มาเชียร์ประกาศหา กะให้โทรหาได้เด้อค่ะ น้ำเชียร์กับ9มาเชียร์โทรทุกมื้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเลขหลักสิบล่างของหนูน้ำเนาะ
ครับ
ค่ะ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ